สวัสดีค่ะวันนี้พวกบช่อง พลายเป๊ปซี่ Family นะคะ <laughs>
สวัสดีครับ
โอ้ วันนี้จัดเต็มไปไหนนี่
เสื้อพี่หน่อยเร็ว ครับไปเร็ว กินเรื่อง เรื่อง
นี่สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ก็เดินเล่นเหมือนเดิมครับผมเพราะว่า เริ่มมีงานเยอะแล้ว
ไว้ออกเดินเล่นบ้าง ช่วงนี้ก็คือเริ่มมีงานเยอะแล้วนะคะพี่ซี่อยู่แต่ในบ้าน
เสร็จสิ้นไปหลายงานแล้วครับ
<laughs> อยู่แต่ในบ้านโอ้เดินบ้างเดินบ้าง ตกมันไม่หยุดสักที
ต้องระวัง
โอ้
ต้องระวังเอาเว้ย แบบนี้เนี่ย
ต้องระวังช่วงนี้ต้องอยู่ในช่วงระวังนะคะ
ใช่ครับผมเพราะว่า เขาตกมันหาลงแปรปรวน
อารมณ์แปรปรวน อารมณ์แปรปรวนนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ตอนนี้เราก็พยายามบังคับอยู่
พยายามออกเดิน
บังคับให้ออกมันเยอะ ถ้าไม่ออกก็คือ เราจะเอาออกงาน
<laughs> แล้วถ้าออกล่ะ
ถ้าออกก็
<laughs> ถ้าไม่ออกก็คือเราจะออกงาน ถ้าออกก็คือเราก็จะออกงาน
ถ้ามันออกเราก็อยู่ว่า
<laughs> เราก็แคนเซิลไปเลย นี่คือก็คือต้องมาลุ้นแล้วนะว่าพี่ซี่จะตกมันแบบจะออกหรือไม่ออก
ขาสวยๆเร็วคุณลุง ต้นขาลัง ยังไงดีนี่ เอาบุสูงขาลัง
<laughs>
นั่งลง เอายกมือบุสูง สูงสูงมา สูง
ยังเคี้ยวอยู่เลย
มานิ่ง สูงดิ สูงดิสูงเอาพาสวยๆเร็วเอานิ่ง
เอ้ย
สูงดิ เจ้าลูกชายดีๆเจ้าลูกชายสูง สูง
เจะลูกชายคายก่อนไม่ได้บ่ <laughs> ทำไมห่วงกินจังเลยพี่ชาย
ตกมันได้หนิ พาเล่นอะไรหรอกน่ารักนะ
<laughs> คุณพ่อนั่นแหละพาเล่นอะไรเราไม่รู้
วันนี้เราจะมาโฆษณาเสื้อ คนออกเดิน เอาคุณแม่มาโชว์เสื้อหน่อยเร็วคุณแม่เร็ว
นี่คุณแม่พรีเซนเตอร์
เอามาเป็นชุดเป็นตัวเลยคุณแม่
พรีเซนเตอร์สุดสวย
ก็ล็อตที่สองมาถึงแล้ว
ล็อตที่2มาถึงแล้วนะเสื้อลายเป๊ปซี่ เดี๋ยวรอคุณแม่สักครู่นะคะ
สองจะมาถึงแล้ว
นี่เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ก็คือมีคอปกกับคอกลมนะคะ
ได้ครับผม
มีสองแบบ
คอปกไซส์ผู้หญิงเขาด้วยไซส์ผู้หญิงไซส์ L นี้ จะเล็กเท่าไซส์ M นะครับ ไซส์ L เพราะว่าจะมีเข้านะครับจะมีตัวเข้านะครับ ทำให้หุ่นเซ็กซี่นะครับผม
จะ
ก็
<laughs>
ก็เลยเล็กครับไซส์ก็เลยเล็กครับ
ทำให้หุ่นเซ็กซี่ อันนี้เบอร์ M นะคะเบอร์ M เบอร์ M ไซส์ผู้หญิง
เบอร์ M ไซส์ผู้หญิง
จะเล็กเป็นเบอร์ S เลยนะครับ
ไซส์เล็กเหมือนเบอร์ S เลยเนาะ
ใช่
เล็กเป็นเบอร์ S เลย
เขาดูข้างหลังไหมคะข้างหลัง นี่ข้างหลังก็จะเขียนไว้แบบนี้เลยนะคะ
ฝั่งนี้เป๊ปซี่ตอนกี่ขวบ 6 ขวบ
สนใจสามารถติดต่อได้นะ
6 ขวบตอนพี่เป๊ปซี่6
อันนี้คอกลมคออะไรนะ
คอปก
คอปก
ใช่
นี้นะคะคอปกเหมือนของคุณแม่ใส่นะคะอันนี้เป็น คอกลม
คอกลม ก็
เบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกัน นี่ก็พ่อแม่ท่านใดที่สนใจก็
เป็น
ติดต่อสอบถามได้ทางไลน์ได้เลยนะคะ
ง่ายๆเลยครับเป็นข้างหลังก็ FC
รักคิดถึงห่วงใหญ่
พลายเป๊ปซี่นะครับผม FC พลายเป๊ปซี่นะครับผม ไอเรื่องครับคุณแม่ลืมขอบคุณคุณยุพาวดี
อ๋อ
ต้องขอขอบคุณคุณแม่ยุพาวดีด้วยนะคะที่
ทำฟัน คุณแม่มีฟันกินข้าวนะครับผม
ให้
คุณพ่อบูลลี่อ่ะ
คุณแม่ <laughs>
คุณแม่มีฟันกินข้าว
ให้ งบประมาณ 10,000 คะแนนนะคะให้คุณแม่ไป
10,000 คะแนนโอ้ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ทำฟันนะคะไปใส่ฟันนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ยุพาวดีนะครับผม
ต้องขอขอบคุณคุณแม่ยุพาวดี
นี่
ที่รักและเอ็นดูนะครับผม
มากๆนะคะ
ทั้งสองหนุ่มทั้งพี่หนุ่มนะครับผม
ใช่
พี่หนุ่มสุรินทร์
เอ็นดูทั้งพี่หนุ่มสุรินทร์และพี่เว็บซี่นะคะ
ใช่ครับผม ก็ตั้งแต่เรามาเนาะ
ใช่
ตั้งแต่เรามาจนถึงปัจจุบันนะครับผม ก็เราก็ได้แต่ขอบคุณแล้วก็อวยพรให้ท่านนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
อายุยืนนาน
อยู่นานร่ำรวยเงินทองครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
สิ่งไหน ขอให้สมปรารถนานะคะ
ครับ แล้วก็อะไรอีกวันนี้จะพาด้วยเนาะ
ได้
<laughs> ช่วงนี้ต้องขยันออกเดินเข้าไว้
ครับเพราะว่า เพื่อได้ออกงานนะครับผม วันที่11ลูกชายมีงานน่าจะ cancel นะครับลูกชายเราน่าจะ cancel นะครับ น่าจะ
วันที่8
วันที่8วันที่ 8พรุ่งนี้มาลื่นอีก2
เออ
วันเองไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
วันที่9เราจะไปซุ้มใหญ่กัน ถ้าเราไปวันที่8เราตกมันแน่ถ้าเราไปงานตกมันแน่กลับมาเราก็ไม่ได้ไปซุ้มใหญ่
แล้วคืองานบุญนี่คือยังไงคะไปได้หรือเปล่า
งานประจำปี
งานประจำปีนี้
อ่า <chuckles>
วันแห่กฐินนะครับวันแห่กฐิน
วันแห่กฐิน
เราจะพาลูกชายออกก่อนเพราะว่าเราต้องแห่กฐินไปอยู่แล้ว
ฟ้า
โอ้แห่พระป่า
<laughs>
แห่ผ้าป่านะคุณพ่อพูดผิดขออภัยนะคะ
แห่ผ้าป่า เพราะว่าวันอาทิตย์นี้เราจะไล่ผลไม้เพื่อ
ไปสมทบ
สมทบนะครับทำบุญเข้าวัด นะครับ แล้วก็มีเสื้อด้วยนะครับมีเสื้อมาใหม่นะรถมาใหม่
รถสองนะคะแม่
มาแล้วนะคะ
ท่านใดสนใจก็ ทักไลน์มาเลยนะคะ
ก็เป็นโครงการสร้างรั้วนะโครงการสร้างรั้ว
สร้างรั้วพี่เป๊ปซี่นะคะ
ใช่ก็ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ทางไลน์เลยนะก็มี
ไอดีไลน์
ID ไว้ให้นะคะ ที่หมุดของคอมเมนต์เลย
สวยนะรักสวยน่ารัก
ใช่
เอฟซีน่ารักนะคะ
นั่นตอนเด็กนะครับ
งาแหลมเชียวตอนเด็กนี่ น่ารักสุดยอด
เดี๋ยววันนี้เราจะไป หาเพื่อนหน่อยพี่เอ้ย
ภาพตัดมาที่ เดินถึงทางโค้งแล้วนะคะ <laughs> ภาพตัด ยังมีความระแวงอยู่นะ
มาจีน่าเลยเนาะ
นี่ก็คือเรา มีเป้าหมายว่าจะเดินทางเอางานไปให้เพื่อนนะคะ
ไม่ได้ครับดูเดินนะครับ
พี่พลายเงิน
ดูตานี่น่าจะถลุนนะครับ เห็นไหม ตาถลุนไหม ตาไม่ถลุนยังไงคอตึ้งตึ้งตึ้งเลย
คอตึง เดินทางเอางานไปฝากเพื่อนนะคะ
ที่เราต้องเร่งดูนะเพราะว่า เราอยากไปงานวันที่9นะครับ
ก็คือจะไปให้ได้เลย
จะไปให้ได้เลยงานวันที่9ก็เลยอยากลองดูพี่ซี่นะครับ ว่าเป็นยังไงอยู่ขาอยู่แขนไหม
เออ
ว่าอาการเป็นยังไง
เฮ้ยแต่มันยังไม่ออกนะ
มันไม่ออกครับ
ใช่
มาปุ้ม
แต่ขมับบวม มันไม่ออกนะแต่ขมับบวม
ไม่ออกหลายวันแล้ว7 วัน 8 วันแล้ว แต่อาการเขายังซุกๆอยู่นิดหน่อยอาการเขายัง เหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีอารมณ์แปรปรวนอย่างนี้
อารมณ์แปรปรวนง่าย
เวลาเจอเพื่อนเขาก็ชอบหายใจฮึดฮัด
อ๋อนู่นเพื่อนอยู่ข้างหน้านู่น
สงสัยกลัวเพื่อนแย่งยากนะ
เพื่อนไม่กล้าแย่งหรอกมั้ง
เดี๋ยวไป
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านของพายเงินแล้วนะ
อ๋อเขาอ่านบล็อกนะ เนี่ยพายเงินเขาไปดูพายเงินหน่อยฝากงานพายเงินหน่อย
<laughs>
เข้าไปยืนตรงนั้นนะลูกนะตรงไหนพายเงินเอ้า
นี่ พายเงินไง เดี๋ยวจะมาฝากงาน
ให้กับควานแก๊
ฝากงานให้กับควานแก๊ส
ทีมงานเชือกแดงรุ่นใหญ่
รุ่นวัยชรา
ตีไปไม่ไหวครับ
ไม่ไหวเลยต้องฝาก
พายเงินก็เป็นหนุ่มโหล่เชือกนะครับหนุ่มโหล่
หนุ่มหล่อ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นออมสิน
พลายเงินกับ
พ่อพันธุ์
ออมสินนะคะ นี่อันนี้เชือกนี้จะเป็นออมสิน นี่เดี๋ยวหนูก็จะปิดคลิป ตรงพี่พายเงินเลยนะคะ
เอามาตาหวานกันเลย ไปคิดตาหวานหน่อย
ไหนตาหวานหน่อยดิ
ตาหวานดีๆ ตาหวานมาบุทุบุญตาหวาน ตาหวานบุทุบุญตาหวานบุทุตาหวาน
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เอาอยู่ไหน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 ไหนเคาะดีๆเคาะตาหวานเคาะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่น้องน่ารักอยู่นี่น้องน่ารัก
<laughs> รู้แล้วรู้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ